ปีนี้มีโปรเจกต์อะไรต่อคะคุณปุ๊ก
อะไรนะครับ
ปีนี้มีโปรเจกต์อะไรต่อคะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรก็คือแค่ไปทำร้านอาหารที่บอกว่าไป train มาก็คือไปที่ลอรี่ที่อเมริกาแล้วก็กำลังจะเปิดที่เมืองไทยเดือน8เนี่ยครับ
อ่าร้านอาหารเตรียมเปิดเมื่อไหร่อะ
วันที่1เดือน8ก็คือจะ soft opening แล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็คือเราไม่ได้จัดงาน grand opening นะครับแต่ว่าก็วันที่1เดือน8ก็ จองได้แล้ว
อืม
จองก่อนหน้านั้นได้แต่หมายถึงว่าเราเริ่มรับแขกอะวันที่1
อันนี้อยู่ที่เมือง
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่เกสรอมรินทร์
อยู่ที่เมืองไทย
อ๋อ
อ๋อแล้วที่ต่างประเทศที่ไป
ไป train
ที่ไปดู
อืมอ๋อ
คือเราไปพาเชฟและทีมงานไป training ที่นู่น
อ๋ออ๋อมี plan ไหมคะว่าที่อยากที่จะไปเปิดที่นู่น
ไม่เพราะว่าเราตั้งใจจะเปิดคือผมเชื่อว่าร้านอาหารต้องเป็นคน local
อ่
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีทางรู้เรื่อง
า วัฒนธรรม
วัฒนธรรมหรือแบบวิธีการใช้จ่ายหรือรู้ใจ
ค่ะ
คน local เท่ากับคน local ถ้าสมมติว่าจะไปเปิดร้านอาหารที่ต่างประเทศก็คงจะต้องมี partner ที่เป็นคน local ด้วยเพราะไม่งั้นมันจะไม่มีทางรู้เท่าเราต่อให้เราจะรู้เรื่องอาหารเยอะก็ไม่ได้มีความหมายว่าเราจะรู้ พฤติกรรมหรือนิสัยของคนที่ อยู่ในประเทศนั้น
โอเคนะ
อยากถามย้อนไปเรื่องละครนิดหนึ่งได้ไหมคะอยากรู้ว่านานแล้วที่ไม่ค่อยได้รับอะไรที่เป็นสาเหตุรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราควรจะต้องกลับมาโลดแล่นหน้าจอบ้าง
จ้ะ ครับ จริงๆก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมาสมมติว่า2ปี3ปีสักเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่รักแต่ก็ ไม่ได้มีเวลาที่จะทำตลอดนะครับอย่างโดยเฉพาะตอนลูกเล็กสิ่งที่ผมรู้สึกว่าสำคัญที่สุดคือเวลาที่ให้กับลูกเพราะว่าเวลาที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มาเขาเรียกนะไม่เข้ามาในวงการเลยแล้วหายไปเลย
อืม
มันจะหายไปเลย
อืม
มันต้องมีการเข้ามา revisit เข้ามาอยู่เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็น timing ที่ดีที่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นจังหวะที่ดีได้บทที่ดีได้ผู้ร่วมงานที่ดีได้ผู้จัดที่ดีได้ช่องที่ดีมันรู้สึกว่ามันแบบเป็นอะไรที่ลงตัว
อืม
แล้วก็ work แล้วเป็นสิ่งที่ผมอยากรอคอยมานานเพราะผมไม่เคยร่วมงานช่อง7 เลยนะครับพี่หลุยส์ดาราวิดีโอคืออย่างที่บอก3เด้งไม่เคยคุย
อืม ไม่
เลยเคยแต่ได้ดูผลงานแล้วก็ไม่เคยรู้ว่า
อืม
จะเป็นอย่างไรแล้วก็ถ่ายทำออกมาจะเป็นยังไงไม่รู้เลย
อืม
แต่มันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นอ่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ในฐานะนักแสดงเนี่ยก็คืออยู่มาตั้ง จะ30ปีในวงการแล้วมันไม่เคยร่วมงานได้ยังไง
อืม
มันต้องนะกับผู้กำกับแบบระดับตำนานเงี้ยมัน
อืม
ก็รู้สึกว่าในเมื่อติดต่อมาแล้วตอนแรกมีอีกเรื่องนึง
ค่ะ
แล้วปรากฏเรื่องนั้น
มัน
มันเฟลไปไม่ได้ทำ เขาก็บอกว่าเอาเรื่องนี้ไหม มันก็เลยอ่ะเอา
ซึ่งมัน
พอเห็นบทที่แรกอะคะมันรู้สึกว่า เขาเล่นเขาไปแล้วเขาบทนี้หรือเปล่าอะไร
จริงๆผมเลยรู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะคิดถึงผมตั้งแต่แรกเลยนะ
ไม่ควรข้ามเราไปเลย
ที่เป็น character แบบนี้
คือไม่ควรข้ามเราเลย
ใช่ มันไม่ควรจะเป็นคนอื่นตั้งแต่ต้นแล้ว
ทำไมต้อง
หน้าปกนิยายเนี่ยจริงๆก็ต้องคิดชื่อผมมาตั้งแต่ต้นแล้ว
มันจะเป็นการตอกย้ำอะไรหรือ
คือหน้าฟลุค-เกริกพลต้องแปะ
ผมอ่านบทมาปุ๊บนี่มันผมละตั้งแต่ต้นเลยนี่มัน
เปล่า
แล้วคุณสไตล์นี้ต้องเป็นพี่เท่านั้น
ต้องเป็นผมเท่านั้น
อะไรที่พี่ฟุกคิดว่าบทนี้มันต้องเป็นของเรา
ก็คือมันคืออย่างนี้ผมมันไม่ได้ดูละครอันเนี้ย
อ่าค่ะ
พักก่อน
part ก่อน
ครับ
ดังนี้คือข้อดีนะ
ค่ะ
เพราะผมจะไม่เคยดูละคร อะไรเลยที่จะต้องมาเล่นรีเมค
อ๋อ
จะพยายามไม่ดูด้วยต่อให้รู้ว่าจะเล่นก็จะไม่ดูเพราะถ้าดูเดี๋ยวจะเหมือน
อ่า
อ๋อ
อย่างแรกคือเราต้องตีความของเราว่าของเราอ่ะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
คือผมว่าการเล่นละครมันคือการใส่ เขาเรียกนะ ขยายความของตัวเองที่คิดว่าละครเป็น ขยายตรงจุดนี้ของตัวเองให้เยอะที่สุด ซึ่งมันต้องมีผมอยู่ในมุมนี้แหละเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นจุดที่มันแรงสุดละที่จะเป็นอยู่ในมุมนี้แต่ในมุมอื่นอ่ะมันก็คือเป็น ตัวผมในมือที่มันถูก drop ลง ประมาณมันเป็นการขยายความเราต้องเข้าใจตัวละครเป็นตัวเราให้ได้ก่อนก็คือ เล่นเป็นเรานี่แหละในมุมที่ถ้าเราเป็นแบบนี้เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำอย่างไร
ได้
เราอยู่ในแบบนี้
ปรึกษาภรรยาก่อนที่จะรับเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ได้ขออ่ะ ไม่ได้ขอแต่ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะแบบดีไหม ส่วนใหญ่ก็จะให้ดู
แล้วคุณลีว่าไง
นะครับ ก็ดี
เพราะว่าเราอาจจะต้องเล่นเลิฟซีนเยอะอย่างเงี้ย
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เขาติดอ่ะ
เออ
มันไม่ใช่เรื่องที่เขาติดเพราะเราทำงานก็
อ่า
มันก็จบ ก็จบทำงานมันคือทำงานเขาไม่ผมว่าเขาไม่ติดอยู่แล้วนะต้น
เราต้องอัปเดตกับเขาตลอดไหมคะว่าวัน
ง่ายๆ
วันนี้ซีนนี้เออ
นี้เลิฟซีนกับใครอะไรเงี้ย
มี reference ให้ดูไหมคะ
ไม่ได้อัปเดตตลอด ไม่ได้ให้ดูแต่บอก
เออ
แล้วนี่จะให้ดูไหมคะ
แล้วให้เขาดูไหมคะ
สบายมากดูได้
ไม่กลัวว่าภรรยาจะช็อกอะไรอย่างนี้
ผมว่าเขาไม่ช็อกเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นละครเราเล่นจริงมาตลอดแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่
เพราะว่ามันข่มขืนตลอด
ไม่ค่อยมีข่าวคนที่เล่นด้วยกันด้วย
อ่า
หมายถึงไม่เคยมีน้อยน้อยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนอก
แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเนาะเออ
แต่ก่อน ในละครเนี่ยไม่ค่อยมีไม่เคยถ้าเป็นนางเอกผมไม่เคยมี
เออ
ดังนั้นก็มันก็สบายจริงๆแล้วเล่นละครสบาย
อย่างหลายคนจะมองว่าบทเนี้ยมันเข้าทางพี่ฟลุคเลยแต่จริงๆพอมาเล่นจริงๆอ่ะเรายังรู้สึกว่ามันมีความยากสำหรับเรา
มันเข้าทางจริง
มันยากจริงๆเพราะว่าเราต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องไม่หยุดสักทีวะ คือใน logic เราอ่ะมันก็ควรจะหยุดสมมติว่าเรามี1อ่ะมี2พอแล้วไหม2แล้วทำไมมันต้องมี3อ่ะมันก็มีเหตุผลว่าทำไมเช่นอันนี้อยู่ดีวันนั้นเมา แล้วคนโบราณเนี่ยมันจับพลัดจับผลูได้กันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ต้องดูแล อ่ะมันก็กลายเป็นมุมที่ว่าอ้าวเดี๋ยวนะเขาไม่ได้ ก็เป็นคนดีนะเว้ยจริงๆแล้ว
เออเขาเป็นคนดี
อ้าว
คนดีในเรื่องนี้
เพราะ เขาเมาก่อนนะ
เออ
แล้วเขาไปได้ใช่ไหม
เออ
แล้วเขาก็เลยอ้าวก็ในเมื่อได้แล้วก็เป็นบ่าวเราก็ต้องดูแลสิ
เออ
ทำถูกแล้ว
เออ
ใช่ไหม อ่ะอีกคนนึงมาแนวเดียวกัน
เออ
อันมันจะเป็นประมาณนี้ส่วนอีกคนนึงโดนเขาแบบว่าทำไม่รู้ตัวเราโดน
โดนมอม
เขามอมเรา
เออ
เราตื่นมาเขาก็บอกว่าเนี่ยอยู่เป็นผัวไอเอาเหรอเอาก็ได้ <laughs> คือ
<laughs> มันก็เลยเยอะ
เราเป็นคนดีรับผิดชอบตลอด
ผมว่าจริงๆแล้วถ้ามองดีๆนะคุณหลวงเป็นคนดีมาก
เออ
จนถึงเป็นภรรยาก็เป็นคนดี
เออ
ก็คือมันก็จะมีโดนกระทำจริงๆแล้วโดนกระทำ
แล้วในเรื่องเขาจะเล่าถึงจุดจบของคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เล่า น่าสงสาร
โอ้
น่าสงสาร
คือคนดูจะเห็นใจใช่ไหมคะหรือว่าสะสม
ผมว่าจริงๆแล้วแบบผมว่าเขาน่าจะ คนน่าจะ relate ได้เยอะ
อ่า
กับตัวเองนะ
ค่ะ
เพราะผมแค่ไม่ relate กับเขาในเรื่องบางเรื่องที่แบบเรื่องรักลูก แล้วแบบเหมือนกับไม่ยอมรับเป็นลูก
อืม
ทั้งที่มึง ต้องรู้อยู่แล้วเป็นลูกตัวเอง
เออ
เขาแบบลูกหน้าตาดีขนาดเนี้ย
เออ
ต้องรู้อยู่แล้วป่ะ
เออ แต่ทำไมไม่รับอย่างเงี้ย
นี่คือสิ่ง
แบบมันไม่รับตอนแรกไม่รับตอนแรกก็สมควรละที่ลูกเขาก็แบบมาเดี๋ยวก็ต้องรอดูเองแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
เออในเรื่องนะ
ไอสิ่งที่ผมรับคิดว่ากว่าจะพยายามทำความเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบเนี้ยมันยากเพราะผมอะเป็นคนแนวรักลูกผมก็จะแบบมันเป็นไปไม่ได้ว่าจะโง่อะไรขนาดนี้
คืออันนี้เป็นสิ่งที่พี่ฟุกแบบไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอีคุณหลวงอยู่เรื่องเดียว เรื่องอื่นมันพอเข้าใจได้เพราะว่าเขาเป็นคนดีถูกกระทำ
อ่า
แล้วเป็นคนรับผิดชอบ แค่นั้นแหละ
ขอถามเรื่อง
คาดหวังยังไงบ้างคะกับการกลับมาครั้งนี้ของตัวเอง
อะไรนะ คาดหวังยังไงบ้าง เอาใหม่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 
คาดหวังคาดหวังคาดหวัง
กลับมา แล้วการกลับมาคุ้มค่ากับแฟนๆที่รอคอย
คือเอาจริงๆก็รู้สึกว่ามันเป็นบทบาทใหม่
ค่ะ
นะฮะที่ไม่เคยได้รับเป็นช่องทางใหม่แล้วกันนะครับที่จะออกตัวเองออกไปนะครับในละครแล้วก็ในการที่กำกับแล้วก็จากโปรดิวเซอร์จากบริษัทที่เราไม่เคยร่วมงานด้วยผมว่ามันเป็นมุมมองใหม่แล้วก็ผมชอบการทำงานที่ พี่หลุยเหมือนกับอธิบายทุกคนว่าทุกคนมี character ที่คือมันเป็นคล้ายๆกับที่ผมเคยเรียนมานะว่ามันมีที่มาที่ไป
อ่า
มันในเรื่องนี้ถ้าดูจริงๆมันจะไม่มีใครเลวโดยกำเนิด
อืม
มันจะถูกกระทำแล้วมันจะต้องสร้าง mechanism ให้ตัวเองขึ้นมาเป็นคนยังไง
อืม
คือทุกคนในเรื่องเป็นคนมีเหตุผล
ค่ะ
หมดเลย มันจะไม่ค่อยมีไอ้ตัวประกอบอ๋อมีไอ้พวกตัวที่มันเป็นเลวๆเลยแล้วเขาไม่พูดถึงว่ามันเลวเพราะอะไร
อ่า
ก็มีพวกอันนั้นแต่พวกนั้นไม่มีชื่อ มันจะมีบ้างที่เป็นตัวที่ทำให้เราต้องไปสู้กับเขาอะไรมีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนที่เป็นตัวละครหลักจะมีเหตุผลหมดเลยซึ่งผมชอบอะไรแบบนี้เพราะไม่งั้นมัน relate ไม่ได้
พี่ฟุกขออนุญาตถามถึงเรื่องน้องชาหน่อย
ครับ
ช่วงนี้กำลังน่ารัก
อืม
น้องช
เลย
ฮอตมากค่ะ
าคือเป็นที่น่ารักที่สุดในโลกเท่าที่มันจะมีในโลก
คุณพ่อเซอร์ไพรส์กับ character น้องไหมคะ
คือเขาเป็นคน sweet มากจนผมก็งงว่าเขา sweet ขนาดนี้จากไหนคือ ผมก็เป็นคน กลางๆอ่ะก็น่ารักแต่ไม่ได้ sweet เท่าเขาแน่ๆแล้วแบบเขาเป็นคนห่วงใย คนรอบข้างไปหมดเป็นคนที่ ในตึกก็จะเป็นคอนโดครับก็จะมีแบบพนักงานต้อนรับสมมติว่ามี 2-3 คน ต่อกะ เขาจำชื่อได้ทุกคน แล้วสมมติแม่บ้านกำลังกลับบ้านเดินผ่านเขาก็จะเรียกชื่อเลย กลับแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ได้มาจากใคร
แล้วพูดชื่อเขาด้วย
ไปได้มาจากไหน
น้อง
ไปได้มาจากใคร
ไม่รู้จริงๆผมไม่รู้เลยว่าได้มาจากใคร
แม่ก็บอก
อ้าวพี่ลีกับพี่ฟุกก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอ
ผมยังจำชื่อใครไม่ได้เลยในตึก
<laughs>
น้องจำได้ทุกคน
โอ
ไม่เขาเป็น
้